คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวแคนว่าถูกใจคนรู้ใจแมว เอาเรื่องจากเมลก่อน
ค่ะ
เชิญ
เรื่องจากเมลนะคะ ชื่อเรื่องว่า วินนิ่ง มั้ยพี่ของคุณทีค่ะ
เกมฟุตบอลนะนะ
อ่าใช่ค่ะใช่
อ่าอ่าใช่สิ
<laughs>
เชิญ
ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก สามถึงสี่ ปีก่อนค่ะ
อืม
ทีอ่ะได้ทำงานเป็นพนักงานขับรถโฟล์คลิฟต์
อืม
อยู่ในโรงงานแห่งหนึ่งในภาคอีสานนะคะ
ครับ
เวลางานเนี่ยก็เข้าโรงงานตอนแปดโมงเช้า เลิกงานก็ประมาณสักห้าโมงเย็น หากวันไหนมีโอทีค่ะ ก็จะเลิกราวๆประมาณสักสามทุ่ม
อืม
ที่พักอยู่ในหอพักของโรงงานค่ะ
ครับ
เป็นตึกห้าชั้น ในหนึ่งชั้นเนี่ยจะมีประมาณสิบห้อง
อืม
ที่พักอยู่คนเดียวอยู่ที่ชั้นสาม
ครับ
ได้ห้องสามศูนย์สี่ ก็จะมีรุ่นพี่ที่ทำงานอยู่โรงงานเดียวกันค่ะ แต่อยู่คนละแผนก แกชื่อว่าพี่แมน
อ่า
เพิ่งได้รู้จักกันก็ตอนที่ทีเนี่ยย้ายมาที่หอพักนี้
อ่า
แกพักอยู่ที่ชั้นสี่ห้องสี่ศูนย์ห้า
ครับ
ด้วยความที่ทีเนี่ยมีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก ก็เลยมีเกมฟุตบอล หรือก็เรียกว่าเกมวินนิ่งนั่นเอง
อืม
พี่แมนแกแกเนี่ยเป็นคนชอบเล่นเกมนี้เหมือนเหมือนกัน
ครับ
ก็เลยชวนกันมาเล่นเกมที่ห้องของทีบ่อยๆ
อืม
อยู่มาวันหนึ่งหัวหน้าแผนกของทีค่ะ ก็บอกว่าทางโรงงานที่กรุงเทพเนี่ยต้องการพนักงานขับรถโฟล์คลิฟต์
ครับ
ไปช่วยไปช่วยงานที่สาขากรุงเทพสิบวัน
อ่า
เพราะพนักงานตัวหลักเนี่ยค่ะป่วยกระทันหัน ต้องรีบรักษาตัวประมาณหนึ่งสัปดาห์
ครับ
ทีก็เลยเดินทางไปที่สาขากรุงเทพทำอยู่ได้ประมาณสักเก้าวัน พนักงานหลักของกรุงเทพค่ะ ก็หายป่วยกลับมาทำงานได้
อืม
ทีก็เลยเดินทางกลับมาที่สาขาภาคอีสานเหมือนเดิม
อืม
พอมาถึงนะคะ ก็เข้าไปพบกับหัวหน้า หัวหน้าก็บอกว่าทีเองอ่ะหยุดงานเพิ่มอีกหนึ่งวันนะ
ครับ
มันจะได้ครบกำหนดยืมตัวสิบวัน
อืม
วันนั้นค่ะ ทีก็เลยกลับมาพักผ่อนที่ห้องเหมือนเดิม มาถึงที่ห้องก็ตอนบ่ายๆ ก็เลยนอนพักผ่อน ตื่นมาก็ช่วงสองสองทุ่มละ
อืม
ทีก็อาบน้ำกินข้าวตามประสานะคะ
ครับ
เสร็จธุระส่วนตัวก็มาเปิดเล่นเกมวินนิ่งต่อ
อืม
จนเวลาเกือบเกือบสี่ทุ่ม ทีก็ได้ยินเสียงคนเอากุญแจรถนะคะ มาเคาะที่กระจกบานเกล็ด แก๊กแก๊กแก๊ก
อืม
ทีก็รู้ทันทีว่า เอ้ย ไอ้แมนมาแล้ว
ครับ
เพราะทุกครั้งที่แกมาเนี่ย แกจะมาเคาะกระจกแบบนี้
อ่า
ทีก็เลยลุกขึ้นไปเปิดประตูให้ พอพี่แมนเห็นหน้าทีค่ะ พี่แมนก็ถามว่า ทีอ้ายเข้าไปได้บ่น้อง
ครับ
ปกติค่ะ แกไม่เคยถามคำนี้เลย
อืม
ทีก็เลยตอบว่า เขามาโลดอ้าย
เรียบร้อย
ผมกำลังเล่นเกมอยู่ครับ
เรียบร้อย
แกก็เดินเข้ามานั่ง
อ่า
เอาหลังเนี่ยพิงผนังห้อง หน้าตาเหม่อลอย ทีก็เลยหยิบจอยสติ๊กอีกอันนะคะมาเสียบโน้ตบุ๊ก ว่าจะชวนแกเล่นเกม วินนิ่งมั้ยพี่ พอส่งจอยสติ๊กให้ แกก็บอกว่า อ้ายบ่อยากเล่นว่ะ อ้ายเครียดไหม ทีรู้สึกแปลกใจค่ะ
อืม
แต่ก็ไม่ได้ถามต่อก็เลยปิดเกม
ครับ
จากนั้นก็มาเปิดคลิปค่ะรายการตลกๆให้พี่แมนแกสบายใจขึ้น
อืม
แต่แกก็ยังนั่งเหม่อลอยอยู่เหมือนเดิม ทีก็เลยตัดสินใจถามว่า อ้ายเป็นอีหยัง
อืม
เครียดเรื่องใด บอกกับผมได้เด้อ พี่แมนก็เลยบอกว่า ผู้สาวอ้ายมีคนใหม่ว่ะ
อืม
ทีได้ยินแบบนั้นก็ตกใจเหมือนกันค่ะ
แฟนไปมีคนอื่น
ใช่ค่ะ
อืม
แต่อารมณ์ตอนนั้นน่ะก็ไม่รู้สึกว่าจะปลอบใจยังไงอ่ะ
ครับ
ก็เลยได้แต่บอกว่า บ่ต้องคิดหลายดอกอ้าย พี่แมนก็นั่งก้มหน้าก้มตาเงียบ
อืม
ทีก็เลยขอตัวไปเข้าห้องน้ำ พอออกมาจากห้องน้ำค่ะพี่แมนแกก็เลยออกจากห้องไปแล้วไม่รู้ว่าออกตอนไหน
อา
วันรุ่งขึ้นค่ะทีก็เลยไปทำงานที่โรงงานตามปกติ
ครับ
พอไปเจอเพื่อนที่ทำงานชื่อนุกค่ะ นุกก็รีบเล่าให้ฟังว่า ทีมึงรู้เปล่าคนที่หอพักมึงอ่ะกินยาล้างห้องน้ำฆ่าตัวตายด้วย
อืม
ทีก็ถามว่าคนไหนวะไม่เห็นรู้ข่าวเลยว่ะ
อืม อืม
นุกก็เลยบอกว่า คนที่ตายเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนี่น่าจะชื่อชื่อบอยว่ะบอยบอย
เออเอ๊ย
ตายได้สามวันแล้ว
เออ
แต่ทีก็นึกหน้าอยู่สักพักก็ร้องอ๋อมันเป็นรุ่นพี่ที่พักอยู่หอเดียวกันแต่ว่าอยู่คนละชั้น
อา อา
อืม จากนั้นค่ะทั้งสองคนก็เข้าก็เข้าทำงานกัน
อา
จนถึงเวลาเนี่ยล่วงเลยห้าโมงเย็น แผนกเนี่ยก็ไม่มีโอทีก็ได้กลับบ้านตามเวลา
อืม
ระหว่างรอคิวเอารถมอเตอร์ไซค์นะคะทีก็บังเอิญเห็นพี่บอยอ่ะคนที่นุกบอกว่ากินยาฆ่าตัวตาย
อืม
เพิ่งขับรถผ่านหน้าไปเลย
ครับ
ทีก็เลยสะกิดนุกนุกนุกนั่นไงพี่บอย
อา
คนที่มึงบอกว่าเขาตายแล้วอ่ะ นุกก็เลยเอาเอามือเนี่ยเกาหัวเออสงสัยกูจำชื่อผิดว่ะ
เออ
กูต้องไปถามน้ากูก่อน
อา
ว่าคนที่ตายน่ะชื่ออะไร
เรียบร้อย
น้าของนุกแกก็ทำงานเป็นหน่วยกู้ภัยค่ะ
อา
แกเป็นคนไปรับศพคนที่ตายเนี่ยกับมือเลย
ครับ
จากนั้นค่ะแล้วก็ลากันกลับห้อง
อืม
นุกเนี่ยพักอยู่บ้านเช่าถัดจากโรงงานไปสองกิโล ส่วนทีเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์อ้อมหลังโรงงานประมาณสักห้าร้อยเมตร
อืม
ก็ถึงหอพักแล้ว พอถึงห้องพักค่ะก็ทำธุระส่วนตัวเสร็จ นั่งดูหนังเล่นเกมผ่านโน้ตบุ๊กตามกิจวันเอ่อกิจวัตรประจำวัน
อืม
แล้วราวๆสี่ทุ่มค่ะ ทีก็ได้ยินเสียงเคาะกระจกเหมือนเดิม
ครับ
เอ้ยไอแมนมาแล้ว
อืม
ทีก็เลยลุกเปิดประตูให้แก พอแกเข้าห้องมาก็มานั่งก้มหน้านิ่งๆ ทีก็เลยถามว่าวินนิ่งมั้ยพี่
อืม
แกก็ส่ายหัว แล้วก็เปิด YouTube หาอะไรให้เหมือนให้แกดูปกติ
ครับ
พอเห็นแกเครียดแบบนั้นนะคะทีก็เลยลุกไปที่ตู้เย็นหลังห้อง เตรียมเครื่องดื่มกับแก้วน้ำกะจะชวนพี่แมนน่ะดื่มระหว่างเตรียมของ
อืม ครับ
เตรียมของไปเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น
อืม
หยิบขึ้นมาดูมันเป็นเบอร์ของเจ้านุก
ครับ
ทีก็เลยกดรับสายเออว่าจังใดนุก
อืม
นุกก็เลยบอกว่าเฮ้ยทีกูไปถามน้ากูมาแล้วคนที่ตายอ่ะชื่อแมน
โอ้โฮ
อยู่ห้องสี่ศูนย์ห้าว่ะ
อื้อฮือ
ทีก็เลยสวนกลับมึงจะบ้าเหรอ
เออ
พี่แมนน่ะนั่งอยู่ในห้องกูเนี่ย
อา ตีวินนิ่งกันอยู่นี่
เออ
เออ
นุกก็บอกว่าทีมึงใจเย็นๆน้ากูอ่ะจะส่งรูปตอนที่เก็บศพมาให้ดู
อา ครับ
เดี๋ยวกูจะส่งรูปไปในไลน์มึงนะ
อา
มึงอ่ะรีบออกจากห้องมาก่อนเลย
ครับ
พอวางสายเสร็จทีถึงกับตัวชาเลยค่ะ
อืม
แล้วก็ลองชะโงกหน้าเนี่ยออกไปดูพี่แมน
ครับ
ก็ยังเห็นแกนั่งก้มหน้าอยู่
อา
เสียงตึ้งข้อความจากแอปดังขึ้น
อา
ตอนนั้นนะคะทีก็สองจิตสองใจ
อา
จะเปิดดูรูปให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยไหม
โอ้โฮ
ว่าคนนี้ใช่พี่แมนจริงหรือเปล่า
อย่าเปิด <chuckles>
ถ้าไม่ใช่เรื่องทุกอย่างก็คือจบ
อา
เออแต่ถ้าใช่ขึ้นมาเนี่ยกูอ่ะจะเอายังไงต่อ
เรื่องใหญ่เลยนะ
ตอนนั้นมือไม้สั่นไปหมดก็เลยตัดสินใจเปิดไลน์แต่ออกไปเปิดข้างนอกห้องดีกว่า
อา ครับ
ทีก็เลยเดินหยิบขวดเครื่องดื่มค่ะแล้วก็แก้วน้ำเนี่ยมาวางข้างพี่แมนแล้วก็บอกพี่แมนว่าอ้ายผมไปซื้อของข้างนอกกันเด้อ
อืม
อ้ายรออยู่ตรงนี้เด้อ
ครับ
แกก็ตอบกลับมาสั้นๆว่าเออ
อา
ระหว่างที่เดินผ่านตัวพี่แมนค่ะ
ครับ
ทีไม่กล้าแม้จะสบตาเลย
อืม
อยู่ๆพี่แมนก็คว้ามือของทีควับ
อืม
ทีสะดุ้งเฮือกเลยคิดในใจโอ้ยไอ้แมนบ่ต้องมาดึงคอย
อา <chuckles> ครับ
มาดึงแค่อย่างนี้อ่ะคิดในใจนะคะพี่แมนก็พูดขึ้นว่าอย่าไปโดนเด้อ
เออ
อ้ายบ่มีหมู่
อย่าไปนานนะ พี่ไม่มีเพื่อน
มือของแมนค่ะตอนนั้นเย็นมาก
อา
ทีรู้สึกสั่นขนนี่ลุกไปทั้งตัวเลยจนทีบอกว่าได้ครับอ้ายได้ครับอ้ายเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมาเด้อพอออกมาข้างนอกห้องได้ทีก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูรูปค่ะ
ครับ อา ครับ
รูปที่นุกส่งมามันคือศพของพี่แมนจริงๆค่ะพี่
อื้อฮือ
ทีช็อกมากตอนนั้นอ่ะขนหัวลุกมือไม้สั่นไปทั้งตัวเลย
ครับ
ของก็ไม่ได้เอามามาเอามาติดตัวอย่างเดียวก็โทรศัพท์กลับห้องก็กลับไม่ได้จังหวะเดียวกันค่ะนุกก็เลยโทรกลับมา
อืม
ทีมึงดูรูปหรือยังใช่คนเดียวกันไหม
ครับ
ทีก็ตอบกลับมาว่าคนเดียวกันคนเดียวกันตอนนี้แกยังนั่งอยู่ในห้องกูอยู่เลย
ครับ
มึงอ่ะรีบมารับกูทีกูไม่ไหวแล้วทีก็รีบลงบันไดค่ะไปรอนุกอยู่ที่โต๊ะหินอ่อนของหอพัก
ครับ
พอนุกมาถึงนะคะก็รับทีเนี่ยไปที่บ้านเช่าของนุกและคืนนั้นก็ผ่านไป
อืม
วันรุ่งขึ้นค่ะทีป่วยเลยไปทำงานไม่ไหว
อืม ครับ
ก็เลยโทรหยุดงานสามวันก็พักอยู่บ้านของนุกส่วนห้องพักของทีค่ะตั้งแต่ออกมาเนี่ยก็ไม่ได้เข้าไปเลย
อืม
ไฟในห้องโน้ตบุ๊กก็ปิดทิ้ง
ครับ
ก็เปิดทิ้งเอาไว้ทั้งคืน
ครับ
วันถัดมาทีเริ่มพอแบบมีเรี่ยวมีแรงละพอดีกับวันนั้นเป็นวันหยุดก็เลยชวนนุกค่ะไปเก็บข้าวของในห้อง
ครับ
แล้วย้ายมาอยู่ในบ้านเช่าของนุก แล้ววันนี้ก็ทีก็ถึงได้รู้ความจริงว่าคนในหอพักเนี่ยย้ายออกไปเกือบหมดแล้ว
อืม
ชั้นสี่ย้ายหนีหมด
ครับ
ส่วนชั้นสามห้องข้างๆทีอ่ะ ก็ย้ายออก
อ่า
มีแต่ห้องหัวมุมสุดอ่ะที่ยังอยู่
อ่า
ทีก็เลยไปถามว่า เออมันเป็นยังไงอะพี่เรื่องอะ
อืม
ชั้นสี่เนี่ยเขาย้ายออกตั้งแต่รู้ว่ามีคนกินยาฆ่าตัวตายแล้ว
ครับ
แต่คนที่ชั้นสามเนี่ยเขาเห็นคนตายอ่ะเดินวนไปวนมาที่หน้าห้องสามศูนย์สี่
อืมอืม
เขาก็มาเคาะกระจกบานเกล็ดแกลกแกลกแกลกทั้งคืน
อืม
ตอนแรกอะคนข้างๆห้องก็คิดว่าเป็นเพื่อนของที
ครับ
เขาก็เลยเปิดประตูมาบอกว่าห้องสามศูนย์สี่ไปทำงานต่างจังหวัด พอเปิดออกมาเป็นผีพี่แมนเขาก็ช็อกแล้วก็ย้ายหนีกันไปเลย
ครับ อืม
ค่ะเรื่องก็มีประมาณนี้ค่ะ
อ่า นะครับก็คือเขาย้ายแทบจะหมดตึกกันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
อันนี้ยังยังไม่รู้เรื่อง
ยัง
ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเขาเลย
ใช่ค่ะ
อ่านะครับก็ชวนเข้าห้อง
ใช่
เรียบร้อยเออนะครับแต่ โอ้อยู่ต่อนี่มันก็ต้องใจประมาณนึงเหมือนกันนะถ้าอยู่ต่อนะแต่ถ้า
ใช่ค่ะ
ใจไม่มีก็ไปเลย
ค่ะ
เอออย่าอย่าไป อย่าไปอยู่ต่อเพราะมาแน่
เป็นหนูหนูย้าย
ย้ายพี่ก็ย้ายแอน
รู้สึกสนิทจังอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่อยู่อยู่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมาอีกอ่าเพราะว่าที่ห้องเรามีเกมไง
ค่ะ ใช่
ก็มามามาเล่นวินนิ่งอีกเคาะแก๊ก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 นะครับอันนั้นคือเรื่องจากเมลนะครับที่ส่งเข้ามาวินนิ่งมั้ยพี่
วินนิ่งมั้ยพี่
ทาง the ghost radio thailand at gmail dot com
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ ขอขอบคุณอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว